บทเรียนสะบาโตไตรมาสที่ 3 ปี 2024 พระธรรมมาระโก
บทที่ 6 สำหรับวันที่ 10 สิงหาคม คศ 2024 จากภายในสู่ภายนอก ไม่มีสิ่งใดภายนอกที่เข้าไปภายในมนุษย์แล้วจะทำให้มนุษย์เป็นมลทินได้ แต่สิ่งที่ออกมาจากภายในมนุษย์นั่นแหละที่ทำให้มนุษย์เป็นมลทิน มาระโกบทที่ 7 ข้อ 15 ปัญหาที่พวกฟาริสีเผชิญหน้ากับพระเยซูในหลายโอกาสก็คือ เรื่องขนบธรรมเนียมประเพณี เช่น การใช้มือขัดถูเมล็ดข้าวในวันสะบาโต การกินโดยไม่ล้างมือให้สะอาด การอุทิศสิ่งของเพื่อการรับใช้พระเจ้าเพื่อป้องกันไม่ให้ผู้อื่นได้ใช้ประโยชน์ การไม่แตะต้องคนต่างชาติหรือรับประทานอาหารร่วมกับเขา ประเพณีที่หลากหลายทำให้ศาสนาของพวกฟาริสีนั้นเป็นเรื่องยากและยากที่จะปฏิบัติตาม เพราะประเพณีของพวกฟาริสี พวกเขาจึงเป็นผู้นำทางที่ตาบอด มัทธิวบทที่ 23 ข้อ 16 ซึ่งปิดทางเข้าอาณาจักรแห่งสวรรค์แก่ผู้คน มัทธิวบทที่ 23 ข้อ 13 ในบทนี้จะศึกษาถึงปัญหาของขนบธรรมเนียมประเพณี ประเพณีและคนต่างชาติ และการแพร่ขยายของประเพณี ปัญหาของขนบธรรมเนียมประเพณี ประเพณีที่มาทดแทนพระบัญญัติของพระเจ้า พระองค์ตรัสกับพวกเขาว่า วิเศษจริงนะ ที่พวกท่านได้ละทิ้งพระบัญญัติของพระเจ้า เพื่อจะได้ยึดถือคำสอนที่รับมาจากบรรพบุรุษ มาระโกบทที่ 7 ข้อ 9 พระเจ้าทรงบัญชาให้ปุโรหิตชำระตนให้บริสุทธิ์ด้วยน้ำก่อน จึงจะสามารถปรนนิบัติในสถานศักดิ์สิทธิ์ได้ อพยพบทที่ 30 ข้อ 17 ถึง 21 ด้วยความมีใจจดจ่อทางศาสนาที่มากเกินไป ชาวยิวจึงขยายพระบัญญัตินี้ไปยังทุกคน เพื่อหลีกเลี่ยงสิ่งเป็นมลทินทางพิธีกรรม คำถามของพวกธรรมจารย์และพวกฟาริสี มีวัตถุประสงค์เพื่อพิสูจน์ว่าพระเยซูไม่เคารพพระบัญญัติ มาระโกบทที่ 7 ข้อ 5 แต่คำถามนั้นกลับย้อนไปหาพวกเขา พระเยซูทรงเคารพพระบัญญัติ พวกเขาคือคนที่ทำลายและแทนที่ด้วยประเพณีของพวกเขาเอง มาระโกบทที่ 7 ข้อ 6 ถึง 8 ตัวอย่างเช่น หากพวกเขาอุทิศบางสิ่งแด่พระเจ้า เรียกว่าโกรบาน เช่นบ้าน พวกเขาจะเป็นผู้ใช้ประโยชน์จนกว่าจะตาย แต่พวกเขาไม่สามารถใช้มันเพื่อจุดประสงค์อื่นได้ เช่นช่วยเหลือพ่อแม่ของพวกเขา มาระโกบทที่ 7 ข้อ 9 ถึง 23 ความขัดแย้งที่ยิ่งใหญ่ครั้งสุดท้ายระหว่างความจริงกับความเท็จ เป็นเพียงการต่อสู้ครั้งสุดท้ายของความขัดแย้งอันยาวนานเกี่ยวกับกฎของพระผู้เป็นเจ้า เรากำลังเข้าสู่การต่อสู้ครั้งนี้ การต่อสู้ระหว่างกฎหมายของมนุษย์กับพระบัญญัติของพระเจ้า ระหว่างศาสนาในพระคัมภีร์ กับศาสนาแห่งนิทานและประเพณี สิ่งที่ทำให้เป็นมลทินและสิ่งที่ไม่ทำให้เป็นมลทิน ไม่มีสิ่งใดภายนอกที่เข้าไปภายในมนุษย์แล้วจะทำให้มนุษย์เป็นมลทินได้ แต่สิ่งที่ออกมาจากภายในมนุษย์นั่นแหละที่ทำให้มนุษย์เป็นมลทิน มาระโกบทที่ 7 ข้อ 15 เนื้อที่บริสุทธิ์ของสัตว์ที่ถูกถวายบูชา กลายเป็นมลทินเมื่อสัมผัสโดยคนที่เป็นมลทินตามพิธีกรรม ฮักกัยบทที่ 2 ข้อ 12 และ 13 ในประเพณีของชาวฟาริสี สิ่งนี้อนุมานได้ว่าเป็นอาหารใดๆที่อนุญาตในเลวีนิติบทที่ 11 และกับบุคคลใดๆไม่ว่าจะไม่บริสุทธิ์หรือไม่ก็ตาม คำถามที่เกิดขึ้นไม่เกี่ยวข้องกับอาหารที่สามารถหรือไม่สามารถรับประทานได้ แต่เกี่ยวข้องกับวิธีการรับประทาน ด้วยการทำให้สะอาดโดยการล้างมือ หรือไม่สะอาดโดยมือที่ไม่ล้าง ดังนั้นถ้าท่านไม่ล้างมือด้วยวิธีใดวิธีหนึ่ง อาหารที่ท่านกินเข้าไปก็ไม่สะอาด แต่พระเยซูทรงแสดงให้เห็นชัดเจนว่า อาหารที่สะอาดจะไม่เป็นมลทินจากการรับประทานอาหารนั้นโดยไม่ทำตามประเพณี มาระโกบทที่ 7 ข้อ 18 และ 19 อย่างไรก็ตาม สิ่งที่ทำให้คนเราเป็นมลทินจริงๆ ก็คือสิ่งที่อยู่ภายในตัวของเรา บาปของเราเกิดขึ้นจากความปรารถนาและความคิดของเรา มาระโกบทที่ 7 ข้อ 20 ถึง 23 ขนบธรรมเนียมและคนต่างชาติ ลูกสุนัขที่เอาชนะผู้เป็นนายของมัน แต่นางทูลตอบว่า จริงเจ้าค่ะ แต่สุนัขที่อยู่ใต้โต๊ะนั้นย่อมกินอาหารเหลือเดนของลูกๆ มาระโกบทที่ 7 ข้อ 28 ตามประเพณี ชาวยิวไม่สามารถสัมผัสคนต่างชาติ คนนอกรีต ชาวต่างชาติ หรือเข้าไปในบ้านของเขา หรือรับประทานอาหารร่วมกับเขาได้ ในการเกี่ยวข้องกับหญิงชาวกรีกคนนี้ ดูเหมือนพระเยซูจะทรงสนับสนุนประเพณีเหล่านี้ เราไม่สามารถรักษาลูกสาวของเจ้าได้ เพราะเจ้าเป็นคนนอกรีต เรารักษาคนยิวเท่านั้น มาระโกบทที่ 7 ข้อ 26 และ 27 ในคำอธิบายนี้ ชาวยิวเป็นลูกของพระเจ้า และคนนอกรีตเป็นสุนัข สุนัขเลี้ยงในบ้าน หญิงผู้นี้รับรู้ได้ถึงสิ่งที่ซ่อนอยู่ในข้อความที่พระเยซูทรงตรัส ยังคงยึดมั่นด้วยความเชื่อ และชนะการโต้แย้งกับพระเยซู มาระโกบทที่ 7 ข้อ 28 เธอขออยู่ในลำดับที่สองที่จะได้ประโยชน์จากเศษขนมปังของผู้ที่อิ่มแล้ว สุนัขเลี้ยงในบ้าน ไม่ใช่สุนัขจรจัด เป็นส่วนหนึ่งของครอบครัวและสามารถได้รับประโยชน์จากการเลี้ยงดูเหล่านี้ หูที่เปิดกว้าง แล้วพระองค์แหงนพระพักตร์ดูฟ้าสวรรค์ ถอนพระทัยและตรัสกับคนนั้นว่า เอฟฟาทา แปลว่าจงเปิดออก มาระโกบทที่ 7 ข้อ 34 พระเยซูทรงมุ่งไปที่เมืองไทระเพื่อหลีกเลี่ยงแคว้นกาลิลี มาระโกบทที่ 7 ข้อ 31 ด้วยวิธีนี้พระองค์จึงสามารถใช้เวลากับเหล่าสาวกของพระองค์ได้ เมื่อมาถึงเดคาโปลิส พวกเขาก็นำคนมาให้รักษา พระองค์ทรงแยกชายผู้นั้นจากฝูงชน และใช้วิธีพิเศษในการรักษาเขา มาระโกบทที่ 7 ข้อ 32 ถึง 34 จากการกระทำของพระองค์ พระองค์ให้โอกาสชายคนนี้ได้แสดงความเชื่อว่าพระองค์สามารถรักษาเขาได้ ผลที่ตามมาคือ หลายคนรู้สึกประหลาดใจในพระเยซู มาระโกบทที่ 7 ข้อ 35 ถึง 37 แต่เหตุใดพระเยซูจึงทรงคร่ำครวญและตรัสว่า จงเปิดเถิด คนหูหนวกสามารถได้ยินชัดเจน และคำแรกที่เขาได้ยินคือคำพูดของพระเยซู แต่พระเยซูทรงคิดถึงผู้ที่แม้ได้ยินแต่ไม่ต้องการฟังถ้อยคำของพระองค์หรือคำสอนของพระองค์ พระเยซูทรงต้องการให้เรามีหูที่พร้อมที่จะฟังคำสอนของพระองค์ และได้ยินเสียงร้องของผู้ที่ต้องการฟังถ้อยคำที่เหมาะสมจากเรา การแพร่ขยายของประเพณี พระองค์ทรงเตือนพวกสาวกว่า จงสังเกตและระวังเชื้อของพวกฟาริสี และเชื้อของเฮโรดให้ดี มาระโกบทที่ 8 ข้อ 15 เมื่อพวกเขามาถึงเมืองดานมานูตา พระเยซูทรงพบกับพวกฟาริสีหูหนวก ซึ่งขอหมายสำคัญแห่งสิทธิอำนาจของพระองค์ มาระโกบทที่ 8 ข้อ 10 และ 11 พระองค์ปฏิเสธที่จะให้เครื่องหมายใดๆแก่พวกเขา ไม่มีอะไรสามารถโน้มน้าวผู้ที่ไม่ต้องการเชื่อได้ ด้วยความผิดหวัง พระองค์จึงเสด็จออกจากเขตนั้นไปพร้อมกับเหล่าสาวกของพระองค์ มาระโกบทที่ 8 ข้อ 12 และ 13 ระหว่างการเดินทาง พระเยซูตรัสกับพวกเขาเกี่ยวกับเชื้อของพวกฟาริสี ซึ่งก็คือคำสอนและประเพณีที่แทรกซึมเข้าไปในศาสนาและทำให้ศาสนาเสื่อมทราม มาระโกบทที่ 8 ข้อ 15 เหล่าสาวกไม่เข้าใจอุปมานี้ พวกเขาคิดว่าพระองค์ตำหนิพวกเขาที่ไม่นำขนมปังมา และพวกเขาก็เชื่อว่าไม่ควรซื้อขนมปังจากพวกที่เป็นฟาริสีหรือสดูสี พวกเขาลืมไปว่าพระเยซูทรงสามารถประทานทรัพยากรให้เราได้อย่างไม่จำกัด มาระโกบทที่ 8 ข้อ 16 ถึง 21 เราไม่ควรปล่อยให้ตัวเองล่องลอยไปตามกระแสแห่งประเพณีและการเชื่อที่หยิ่งยโส เราถูกเรียกว่าเป็นผู้ร่วมงานกับพระเจ้า ให้เราลุกขึ้นเพื่อส่องแสง ไม่มีเวลาสำหรับการโต้เถียงกัน บรรดาผู้ที่มีความรู้เกี่ยวกับความจริงที่มีอยู่ในพระเยซู บัดนี้จะต้องร่วมเป็นหัวใจเดียวกัน วัตถุประสงค์เดียวกัน ความแตกต่างทั้งหมดจะต้องถูกขจัดออกไป สมาชิกของคริสตจักรจะต้องทำงานร่วมกันภายใต้หัวหน้าคริสตจักรผู้ยิ่งใหญ่ ให้บรรดาผู้ที่มีความรู้เกี่ยวกับความจริงลุกขึ้นและส่องแสง จงร้องดังๆอย่าออมเสียงไว้ จงเปล่งเสียงของเจ้าเหมือนแตร อิสยาห์บทที่ 58 ข้อ 1 อย่าให้ความจริงถูกบิดเบือนอีกต่อไป จงให้จิตวิญญาณร้องเรียกหาพระเจ้าผู้ทรงพระชนอยู่